แต่แล้วก็เป็นการกำชับสั่งการโดยรัฐมนตรีว่าการนะ
ค่ะ
คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนแก้ปัญหาช้างป่านะกรมอุทยานภูกระดึงนะเปิดให้นักท่องเที่ยวทยอยขึ้นภูเป็นวันแรกครับ เมื่อวานนี้ครับ กลับมาเปิดแล้วนี่บรรยากาศ
ค่ะ
อันนี้จาก The Echo นะครับ นะมีนักท่องเที่ยวทยอยขึ้นภู นะเมื่อเช้าวานนี้นะกว่าสามร้อยคนครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเจ้าที่ให้คำแนะนำเรื่องความปลอดภัย
อืม
นะและต้อง ดำเนินการตามมาตรการที่กำหนดเอาไว้อย่างเคร่งครัดนะ
ค่ะ
อันนี้ตรงข้างล่างนะก่อนจะเดินขึ้นไป
ค่ะ
นะเมื่อวานนี้นะฮะบรรยากาศโอ้โหคึกคักมากเพราะว่าตอนนี้ภูกระดึงสวยมาก
สามร้อย คนนี้
แล้วมีแม่คันนิ้งด้วยนะเมื่อวานนี้นะ
เยอะนะ อ๋อ อากาศเย็น
อากาศเย็นมาก
ค่ะ
แล้วนี่ตอนที่เดินเดินขึ้นไปนะฮะ
ค่ะ
ก็มีลูกหาบทำหน้าที่นะแต่ว่านักท่องเที่ยวนะก็ขึ้นทีละสามนะอย่างน้อยนะฮะเป็นกลุ่มๆขึ้นไป
อืม ค่ะ อืม
นะ นี่แต่ก็นักท่องเที่ยวก็เปิดเผยนะก็มั่นใจในเจ้าหน้าที่มาตรการความพร้อม
ค่ะ
เพราะว่าเห็นเจ้าที่ก็เตรียมการเมื่อวานนี้เตรียมการมาก่อนหน้านี้
ค่ะ
นะ รัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะดรเฉลิมชัยศรีอ่อนอธิบดีกรมอุทยานอย่างเงี้ย
อืม
นะก็กำชับนะให้เจ้าที่ ดำเนินการผลักดันช้างจัดกู้ชีพกู้ภัยหากมีเหตุด่วน แล้วก็ดำเนินการจัดการข้างบนจนเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
จึงเปิดให้นักเที่ยวขึ้นไปการเดินขึ้นต้องอยู่กันเป็นสามคนขึ้นไป
อืม
นะ เนี่ยแล้วก็ เส้นทางท่องเที่ยวไม่ได้เปิดทั้งหมดนะ จากผาหมากดูกไปถึงผาลมสักเนี่ยเป็นพื้นที่ปลอดภัย
อืม
คือหน้าผาฝั่งทิศตะวันตก
ค่ะ
นะเที่ยวได้แต่ฝั่งผานกแอ่นนี่ไปไม่ได้เลยฮะ นะยังไม่ให้ไปนะนี่ภาพบรรยากาศนักท่องเที่ยวเมื่อวานนี้ฮะ ถ้าเราย้อนไปดูก่อนหน้านั้นโอ้โหเจ้าหน้าที่เนี่ย ซ้อมแผนรับมือช้างป่าภูกระดึงเน้นมาตรฐานความปลอดภัยนี่คือภาพตั้งแต่ก่อนที่จะเปิดนะ
ค่ะ
นะอันนี้อยู่บนภู
ค่ะ
นะขึ้นไปบริหารจัดการไปเตรียมการทั้งหมดนะ มีการเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นไปเพิ่มเอารถขึ้นไปเพิ่ม
ค่ะ
นะแล้วซักซ้อมแผนนะถ้าเกิดมีการเรียกเมื่อไหร่
อืม
นะเจ้าหน้าที่ก็จะเข้าไปช่วยเหลือนะรวมไปถึงถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินก็อพยพนะเนี่ยซักซ้อมการ ผลักดันช้าง
ค่ะ
นะแล้วก็ก่อนหน้านั้น นะก็มีการอันนี้คือกรณีที่มีการบาดเจ็บ
เออนี่ฝึกซ้อมค่ะ
นะก็ซักซ้อม แล้วก็นี่ที่เอารถขึ้นไป
รถกระบะ
อำนวยความสะดวกเพิ่มบนภูกระดึง
รถตรวจการค่ะ
นะก็ต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ยกขึ้นไป
ค่ะ
แล้วนอกจากนี้ฮะเจ้าหน้าที่ก็ผลักดันช้างป่า ออกจากพื้นที่ท่องเที่ยวภูกระดึงสำเร็จไปก่อนหน้านี้
อืม
นะแต่ว่าไม่ใช่ว่าผลักดันเขาแบบทิ้งขว้างนะคือผลักดันให้เขาไปในพื้นที่ที่มีอาหารให้เขา
ค่ะ
เพราะเขามีการรู้แล้วว่าสาเหตุคืออะไรอ๋อเข้ามามันมีที่ที่เป็นที่ทิ้งขยะ
อืม เขาได้กลิ่นแล้วนะ
เขาได้กิน
ค่ะ
เจ้าที่ก็ไปจัดการฮะไปกลบไปอะไรเรียบร้อยแล้วก็ไปทำโป่ง
ค่ะ อืม
ให้กับช้างนะนะเพื่อที่จะให้เขาได้ไปอยู่โน่นตรงป่าปิดโน่นการทำโป่งนะก็คือ ที่ที่ช้างไปกินเนี่ย
อืม
ต้องมีผู้เชี่ยวชาญไปทำนะเนี่ย
ค่ะ
ส่งเชฟไปปรุงโป่งนะ
<chuckles>
เนี่ย
ให้ปรุงไปตกแต่งเนาะ
เจ้าหน้าที่
ค่ะ
ขึ้นไปทำนะ
อ๋อ
ไปปรุงดินโปร่งให้ช้างกินอร่อย
ค่ะ
นะ แล้วก็นี่คือจุดที่ไปทำจริงส่วนนี้เป็นภาพจากสถานีวิจัยสัตว์ป่าภูหลวง
อ๋อ
ว่าตัวอย่างเป็นแบบนี้
ค่ะ
เนี่ยพอทำแล้วช้างมันจะมากินแบบนี้
อืม
ใช่ไหมแต่ขึ้นไปทำที่ภูกระดึงแล้ว
ค่ะ
นี่คือเบื้องหลังกว่าที่จะเปิดให้ท่องเที่ยวขึ้นไปได้นะแล้วจุดที่ทำโป่งเทียมอยู่ตรงไหนนะเพิ่มพื้นที่ปลอดภัยของช้างป่า
ค่ะ
มาตรการเสริมโปร่งและปลอดขยะนี่เห็นไหม
อืม
อ่าคือจุดที่เป็นขยะที่ดึงดูดช้าง
ค่ะ
คือด้านล่าง
อืม
นะจุดทิ้งขยะเก่า
สีเหลืองอะค่ะ
อ่าแล้วจากนั้นนะก็ใช้วิธีก็คือไปทำโป่งเสริมโป่งด้านบนโน้น
สีเหลือง อืม ค่ะ
นะในพื้นที่ป่าแล้วก็โป่งปลอดขยะ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็เลยให้เที่ยวแต่ด้านล่าง
อืม
ไม่ใช่ด้านล่างด้านริมผาฝั่งตะวันตก
ริมผา จุดเขียว ๆ ค่ะ
อ่าอันนี้คือเบื้องหน้าเบื้องหลังที่มาที่ไปเจ้าหน้าที่ทำงานหนักนะ
อืม ด้านล่าง อืม ค่ะ
นะแต่ว่าคนไปก็ต้องปลอดภัยเจ้าหน้าที่ก็ต้องปลอดภัยเมื่อสมดุลก็เปิดให้ขึ้นท่องเที่ยวได้
ค่ะ อืม
ใครจะไปเที่ยวภูกระดึงเรียนเชิญไปได้ครับ
ค่ะ
เผื่อว่าใครจะไปเขาดาว
ใช่ค่ะ ไปก็ต้องเคารพสถานที่นะคะส่วนวันนี้เมื่อวันวานค่ะ
ครับ
นี่ก็พูดถึงอีก